สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมมานี่ครับเสือเห็ดที่สองเราหามาได้ครับผมดอกบานครับ
นี่แหละครับผมสองบ่าวเก็บมาแต่ในป่าครับผม
กำลังเดินใหญ่ครับ
แม่นครับ
นี่อันนี้ทางนี้จะเป็นเห็ดระโงกเหลืองเด้อครับ
แม่นครับผมที่แยกเป็นสีเนาะ
แมนครับ
หามาได้สองบ่าวก็เก็บไปใส่สวนจังซี่ล่ะครับผม
แมนครับผม นี่ฉีกออกครับ
ระโงกขาวก็อยู่ถังใหญ่เด้อครับเดี๋ยวบ่าวภูมิสิถ่ายให้เบิ่งครับผมอย่าเพิ่งขาวขาว คัดเอาแต่สีเหลืองครับผม
แมนครับทางนี้เป็นเหลืองครับผม
แม่นครับ
สีเหลือง
เพราะว่าบ่าวภูมิสิบ่เอาปนกันนะครับเอาเวลาเพิ่นออกนี่มันโซนไผโซนมันเนาะว่าเนาะ
แมนครับผม
ครับ
สีเหลืองนี่ได้มามือเล็กมือน้อยครับผมเพราะว่าเพิ่นยังบ่ทันออกเนาะ
ตัวนี้ก็สีส้มปนแดงครับผม
เหลืองกับสีแนวนี้เนาะอุ้ย
แม่นครับผม
ออกเต็มสวนแมน
ดอกใหญ่ครับตัวนี้ นี่แหละครับผมก็ถ่ายเบิ่งเบื้องหลังว่าสองบ่าวเอาดอกบานมาแล้วเอามาเฮ็ดจั่งใดครับผม
แมนครับบ่ได้เก็บมาหลายนะครับเก็บมา
แม่น
มือเล็กมือน้อยครับผม
หอมมาบ่เบิดครับผม
แมน
นั่นขาเพิ่นมานั่นล่ะ สีเหลืองครับ
ขาว
พอแล้วป่ะบ่ต้องย้ำมันเอาทิ้งไว้ซั่น พี่มาเบิ่งทางพี่ครับผม ทางพี่บ่
โอ้ย
ตัวนี้เป็นเห็ดตะไคร้ครับผม
โอ้ยไข่เอ้า
เห็ดไข่ขาวเบิ่งนี่ล่ะครับผม
คือเดินเชื่อดีแท้
เดินดีคักเนาะ
สุดยอดครับผม
มีเชื้อแบ่งปันเด้อครับเดี๋ยวว่าผมเอา ไลน์ถิ่มไว้ในใต้คลิปครับผมหรือว่า
แมนครับ
ใต้คลิปก็มีครับผมในคลิปก็มีครับผมใครอยาก
แมนครับผม แมน
ได้ก็จังติดต่อสองบ่าวมาได้ครับผมเบิ่งเชื้อมันนี่ล่ะครับผม
แมน เดินดีครับ
เห็ดไข่ขาวล้วนๆครับผม
นี่เห็ดไข่ขาวล้วนๆครับ
เนื้อเน้นๆเพราะว่าสองบ่าวหาเห็ดเองบ่ได้แพง น้ำเชื้อเห็ดเนาะ
แมนครับผม
น้ำเชื้อเห็ดตรงๆตัวนี้มื้อนี้บ่มีเห็ดไข่ครับผม
เป็นเห็ดละโงกครับ
เห็ดระโงกขาวเป็นเห็ดกอแดงครับผมร่วมกัน
แห้งเดิน ซึ่งละโงกขาวก็แดงเห็นรวมๆนั่นตัวนี้
ครับผม นั่นเบิ่งครับผมเชื้อฝาขาวๆครับผม
เส้นใหญ่เพิ่น
เดี๋ยวสิให้บ่าวต้นเอาไม้กวาดคนได้บัด ครับผมนี่ครับเบื้องหลังเนี่ยถ่ายพี่น้องเบิ่ง ที่ ไปไสมาไสสองบ่าวก็บ่ลืมนะครับว่า ต้องเอาหมักไปใส่สวนเจ้าของครับผมตัวนี้เป็นเห็ดกอแดงครับผม
กอ ครับ
ออกน้ำยางหน้าก็ออกนะครับเห็ดแดงซ้ำ
แมน นี่ก็จะเป็นสีต่ำๆสิครับ
แม่นครับผม
เห็ดกอน้ำอีกดอกง่ายดอกหนาครับผม ดีละ
ตัวนี้ส่วนมากนั่นเป็นเห็ดระโงกประมาณเกือบ20 โลด้วยครับแต่ว่าผสมตัวนี้ให้เพิ่นออกน้ำปลายางหน้าซื่อๆครับผม
แมนครับ
ครับ มีเชื้อแบ่งปันอยู่ครับผมสองบ่าวก็มักไว้3ถังครับงวดนี้ ครับ ถามว่าเบิ่งมื้ออื่นครับผม เดี๋ยวบ่าวก็อัปเดตเรื่อยๆครับผมเดี๋ยวสิปั้นเป็นก้อนนำครับเอาบ่าวคน
นี่เป็นก่อนไว้ฝังเนาะ
แม่นครับเอฟเป็นก้อน ครับ คนให้เพิ่นย่อยครับผม
แม่น ครับ สองบ่าวใส่กากน้ำตาล อุ้ย ใส่หลายอย่างเนาะรอบนี้เนาะ
แม่นครับ ส่วนผสมหลายครับผม ครับ เป็นสูตรของสองบ่าวเองครับ จักหน่อยมื้ออื่นเพิ่นก็สิขึ้นซาขาวกันครับผมคือจั่งเห็ดตะไคร้ครับ
แม่น ย่อยไปเรื่อยเนาะ
นี่แหละครับผม
ประมาณนี้ครับ
หามาได้สองบ่าวก็เก็บมาหมักไว้จั่งซี้ครับ ไว้ในถังใหญ่ถังน้อย งวดนี้สิหมักแต่เห็ดระโงกขาว ระโงกเหลือง อย่าเพิ่งจุ่มว่าบ่เป็นหยัง เดี๋ยวเชื้อมันสิรวมกัน ผมว่าผมสิบ่รวมกัน นี่คนตัวนี้ก็ได้
นี่เห็ดไข่
แม่น นี่ครับ เห็ดไข่ คนไปทางเดียวกันได้ว่าห้ามเปลี่ยนไปทางนี้ นี่ เห็นบ่ครับ เชื้อเพิ่นเดิน ต้องหมักประมาณ 15 มื้อเด้อครับผม จั่งสิได้ แล้วจะไปปั้นเป็นก้อนอีก 15 มื้อครับผม เป็นเดือนหนึ่งกว่าสิได้ใช้เด้อครับผม
คือ
ตอนนี้เห็ดตะไคร้ขาวบ่าวภูมิเอามา 10 โลครับผม 11 12 13 โล
แม่น โอ้ ดอกเพิ่น
เข้มข้นแฮงครับผม
พอจานดี
แม่นครับผม
อันนี้ถังบ่ได้ใหญ่เด้อครับ
เอ้า มีเชื้อแบ่งปันเด้อครับผม จั่งใดก็ติดต่อสองบ่าวมาในใต้คลิปเนาะ สิถิ่ม
แม่นครับผม
ID ไลน์ไว้ครับ
แม่นครับ
แต่ว่ามีแอดนำหน้าด้วยครับผม
เป็นไลน์ Official ไลน์
แม่น
ไลน์นี่หยังเนาะ
สองบ่าวมีสองไลน์ครับไลน์เอาไว้เชื้อเห็ดอันหนึ่ง
แม่น แม่น
ไลน์ก็ติดต่ออันหนึ่งเนาะ
แม่นครับ
แยกคนละอย่างกันครับผม เอ้า เดี๋ยวเบิ่งไลน์นี่หน้าคลิปเนาะ
แม่นครับผม
ผู้ใดอยากปลูกยางนา ผู้ใดอยากได้เชื้อเห็ดก็ติดต่อสองบ่าวมาได้ครับผม
ครับผมครับ
ครับ คลิปนี้มีเพียงส่ำนี้เนาะ
แม่นครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม